ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีน lacoste นะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับมีการ reset ทรงให้ทั้งตัวใหม่นะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งนะครับลูกค้าประจำนะครับ
ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็นำกางเกง lacoste นะครับมาแก้ทรงใหม่ทั้งตัวเลยครับ reset ทรงใหม่ว่างั้นเถอะช่างหนึ่งก็เลยจัดให้หล่อๆนะครับขาไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับตะเข็บที่เห็นอยู่นี่คือเป็นตะเข็บแบบว่า สไตล์ช่างหนึ่ง นะครับเป็นตะเข็บปลายขาตัวนี้ไม่ได้ตัดนะครับแต่ต้องรื้อออกมาใหม่ต้องเย็บตะเข็บใหม่นะครับ นี่ช่างหนึ่งก็เลยจัดให้นะครับเดินตะเข็บที่สะโพกนะครับ ใหม่คมๆอ้วนๆนะครับ เนียนๆให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ประกอบเอวเนาะ ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ตามสไตล์งานของช่างหนึ่งสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้นะ 0813977955 เบอร์นี้ add LINE ได้เลยช่างหนึ่งบริการให้ ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็มีวิธีการคุยงานนะว่าแก้ทรงแบบไหนอะไรยังไงนะครับมีหลากหลายสไตล์นะครับลูกค้าส่งไฟล์รูปไฟล์วิดีโอเล็กๆหรือว่า ลูกค้าลองใส่กางเกงตัวนั้นหรือเสื้อตัวนั้นนะครับแล้วก็ถ่ายรูปภาพนิ่งก็ได้มาให้ ช่างหนึ่งดูนะครับช่างหนึ่งจะประเมินจาก ความชำนาญของช่างหนึ่งเองนะครับว่าจะต้องเก็บส่วนไหนเข้าบ้างอะไรบ้างอะไรนะครับถ้ามี งาน ที่ว่ามันลึกซึ้งหรือว่ามากกว่านั้นก็ช่างหนึ่งก็จะ สอบถามเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ประกอบตามที่เห็นนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับช่างหนึ่งยินดีให้บริการทั่วไทยเลยนี่ครับเต็มๆ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับนี่คืองานของช่างหนึ่งครับทุกอย่างจะใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด original ดูไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
และล่าเสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงยีน lacoste นะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนะครับไล่ทรงใหม่ ทั้งหมดทั้งตัวนะครับ เอวต้นขาสะโพกหัวเข่าปลายขานะครับไล่ใหม่หมดแล้วก็ไม่มีการบิดนะขาจะไม่บิดนะครับนี่คืองานของช่างหนึ่งนะครับเนี่ยนี่ครับนี่คือตะเข็บใหม่อะไรใหม่หมดเนาะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับลูกค้าสะดวกวันไหนก็แวะมารับได้ครับ ไล่ส่งให้ใหม่แล้วใส่แล้วหล่อแน่นอนครับ lacoste ครับ lacoste ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับสวัสดีครับ